หวัดดีครับผมหวัดดีตอนเช้าครับผม พาไปยามตุ่มปลาไหลครับผม ใส่ไว้หกหลังครับผม เหยื่อใส่เดือนครับผมโอ้ตอนเช้าอากาศสีเย็นครับผม ตอนใส่นี่บ่ได้ใส่ไว้ให้เบิ่งครับผม เพราะว่าเลิกงานมันค่ำมันมืดครับผม ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่ครับผม ไปลุ้นกันครับว่าจะหมานบ่ครับมื้อนี้บ่แม่นจะถือแต่ตัวน้อยๆอีกครับผม ไปลุ้นกันครับว่ามันหมานบ่ครับผม ไปครับผม ใส่อยู่ข้างล่างผมครับโอ้ยางลงไปครับ จุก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 สิมีแต่บ่ครับ โอ้ย มีแต้มบ่ครับ โอ้ยสีเงียบอีกแล้วครับ สีเงียบครับ โอ้ย นี่หลังแรกครับผม คือจั่งสีเงียบครับ เบิ่งอะโอ้โหหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ เอาอีกแล้ว ตัวใหญ่ไปใส่เบิดครับผมโอ้ สองแต้มครับผมสองแต้ม โอ้นี่สองแต้มครับผม โอ้ สองแต้มครับ โอ้มีแต่ลูกมันครับผม ถือแต่ลูกครับ สองแต้มครับผม สองแต้มครับ โอ้ยตัวแม่ไปใส่เบิดเนาะครับ หลังแรกกับหมานครับผม หลังแรกหมานอยู่ครับผม สองแต้มครับ โอ้เอ้อโอ้ยุงครับผมยุง ไปลุ้นหลังที่สองครับผม คลิปใดกะ ตัวน้อยๆบอก เอฟ ซี บอกว่า บ่แม่นเอาตัวเก่าๆมาใส่บ่ครับผม บ่แม่นครับ มาถึงแต่ตัวน้อยๆตัวนี้สองแต้มครับผม ใหญ่กว่าใหญ่กว่าคลิปที่แล้วอยู่ครับผมคลิปที่แล้วตัวน้อยๆตัวนี้ก็น้อยอีกครับผม ตัวนี้ สองแต้มครับ ผมบ่ได้เอาตัวเก่าๆมาใส่ครับผม โอ้ ถือกะถือแต่ตัวน้อยๆครับผม ไปลุ้นกันหลังที่สองครับผม ที่สองครับผม มันตัวนี้สีดันๆอยู่ครับผม แต่สิมีแต้มบ่ครับบ่ฮู้ครับผม มันลุ้นกันครับผมว่าสิมีแต้มบ่ครับผม นี่ครับสีดันๆอยู่ครับผม โอ้โหหนึ่งแต้มครับผม ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็โตสำกับบ่หันเลยครับผม สำคัญเลยครับ โอ้ถึงแต่ ถึงแต่ต้นน้อยๆครับผม นี่มันดันอยู่ครับผม แต่ต้นน้อยครับผม ทำกับโตหันเลยครับผม ถึงแต่ต้นน้อยๆสิได้ปล่อยอีกคือเก่าครับผม ไปรุ่น หลังที่ โอ้ยยุ่งครับ หลังต่อไปครับผม จึงได้ถือโตหน่อยอีกแล้วครับผม โตสำ หลังแรกเลยครับผม เป็นสามแต้มครับผม เป็นเรื่องตกปล่อย ปล่อยให้มันใหญ่ครับผม ตัวใหญ่บ่เข้าครับผมเข้าแต่ตัวน้อยครับผม ไปรุ่นหลังต่อไปครับ รุ่นหลังที่สามครับสิมีแต้มบ่ครับผมอุ้ย ถ้าถือก็ถือตัวใหญ่ๆกว่าเก่านะครับตัวถือแต่ตัวน้อยๆ นี่ นี่ครับหลังที่สามครับผม ดูก็สิมีแต้มบ่ครับผม บ่แม่นสิมี แต่แต้มตัวน้อยๆครับผม ว้าย สองแต้มครับผม สองแต้มครับ ขนาดใส่คนละหมองเลยครับผม มีแต่รุ่นเดียวกันเลยครับผม สองแต้มครับผม โอ้ยบ่ได้ไปซื้อตลาดมาเด้อครับผม บ่ได้ไปซื้อตลาดมา เฮ็ดคลิปเด้อครับผมตัวนี้ธรรมชาติดีครับผม โอ้ย โอ้ยสองแต้มครับตัวนี้หลังนี่ สองแต้มครับ รุ่น รุ่นเดียวกันเลยครับผม อันสามหลังครับผมโอ้หมัน หมันทั้งสามหลังเลยครับผม เออหมันสามหลังเลยครับผม หลังหลังแรก สองแต้มครับผม หลังแรกสองแต้ม หลังสองหนึ่งแต้ม หลังสามสองแต้มครับผม โอ้ได้หมาดูครับผม เป็นหาแต้มแล้วครับผม แต่ตัวกระปิดครับผมบ่แม่นกระปิดดอกครับผม ใหญ่อยู่ครับซ้ำ ซ้ำซ้ำนิ้วก้อยนี่ครับผม ไปลุ้นกันหลังที่สี่ครับผม ปัญหามันสิได้ตัวใหญ่ไปผัดครับผม ตัวนี้ตัวน้อยครับผม ไป ลุ้นกันหลังที่ สี่ครับ หลังที่สี่ครับผม ว้าหลังที่สี่บ่มีแต้มครับ หลังที่สี่บ่มีแต้มครับ ไปลุ้นกันหลังที่ห้าครับผมครับหลังที่หกครับผม สิได้พัดบ่ล่ะครับมื้อนี้ครับผม มาถือแต่ต้นหน่อยครับผม หลังที่ห้าครับผม กะสีดันๆอยู่ครับผม ดันแบบนี้สิเป็นตัวน้อยหรือตัวใหญ่บ่ฮู้ครับหรือสิบ่ถือบ่ฮู้ครับเดี๋ยวเบิ่งครับผม ถือมีแต่ต้นน้อยๆครับผมสิได้พัดบ่ ดันอยู่ครับ แต่บ่มีแต้มครับผม นี่ครับ มันดันอยู่ครับ แต่บ่มีแต้มครับผม ตามจริงลงไปแน่นๆครับผม ตั้งแต่ตั้งแต่เปลี่ยนง่ามาครับผม ง่า เฮ็ดเองลองเบิ่งครับผม เขา แต่มีแต่ตัวน้อยๆครับผม ยังทันมีตัวใหญ่เขาอยู่ครับ ไป หลังสุดท้ายกันครับผมหลังสุดท้ายพุ่นละครับนี่ละใส่อยู่บนพุ่นครับแต่ต้องย่างอ้อมไปพุ่นครับผม แต่ไปนี่มันต้องย่างพาไปครับผมไปครับผม หลังที่หกครับหลังสุดท้ายครับผม ใส่อยู่ข้างล่างมือครับผม เออ โอ้ ของใบตองครับ มีแต้มบ่ครับ นี่ครับ ก็ยังสี ดันๆอยู่ครับบ่แม่นสิ โอ้ บ่มีแต้มครับผม โอ้ตีเบิดเลย <laughs> มันดันอยู่ครับผมดันน้อยๆมันกดบ่ลงบ่มิดบ่ครับ โอ้บุ่มเลยครับผมตุ่ม บิดเลย ตุ่มบิดครับ เออ ตุ่ม บุ่มครับ บ่หมานครับ หลังที่หกบ่หมานครับ ครับผม ตุ่มปลาไหลหกหลัง ใส่เหยื่อใส่เดือนครับผม เหยื่อใส่เดือน หมานอยู่สามหลังครับผม หมานสามหลังครับผม แต่ก็มื้อนี้ได้ปล่อยอีกแล้วครับผม มีแต่ต้นน้อยๆครับผมโอ้บ่ได้พัดเลยครับผม นี่ละปล่อยลงบ่อนี่แหละครับผม เพื่อมันใหญ่ ครับผม โอ้ ตัวนี้ก็สองแต้มครับผม สองแต้ม ตัวนี้แต้มหนึ่ง หนึ่งแต้ม ตัวนี้สองแต้มครับผม นี่สองแต้มครับ บ่ได้บ่ได้ไปซื้อตลาดมาเด้อครับผม บ่ได้ไปซื้อตลาดมา มึงครับผม เป็นห้าแต้มครับผม ห้าแต้มครับ สิปล่อยครับผม โอ้มีแต่โตะอปิดเลยครับผม แต่มันก็ส่ำนิ้วโป้งครับผม มึงครับ มีตัวน้อยๆแล้วปล่อยครับผม ปล่อยแล้วครับผม ปล่อยมันใหญ่ก่อนครับผม บ่แม่นสิมาใส่มาใส่อีกถืออีกบ่ครับอันตัวน้อยนี่ ตั้งแต่เปลี่ยนง่ามาเฮ็ดง่ามา บ่มีถือตัวใหญ่เลยครับผมถือแต่ตัวน้อยๆ มีคนถาม เอฟ ซี ก็ว่าแล้วบ่ไปไป เอาแต่ตัวเก่าๆมาใส่บ่ครับผมโอ้ไผสิไปเอาตัวเก่าใส่มาครับ มื้อนี้ก็บ่ได้พัดอีกครับผมมื้อนี้ก็ได้ปล่อยอีกคือเก่าครับผมเอ้าคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับผมที่ได้ไปเตรียมตัวเฮ็ดงานครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผมเพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปคลิปต่อๆไปครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม ฝากไว้ก่อนครับ หาโต้ครับผม อยู่ในบ่อนี่ ขอบคุณครับผมที่รับชมครับผม แต่เบิ่งครับคลิปหน้าจะไปใส่ หมายใดครับผม บ่แม่นใส่แล้วก็ ถึงตัวน้อยอีกได้ปล่อยอีกครับผมบ่ได้พัดเลยครับผมขอบคุณครับผม